ในวันที่ 7 ของการโจมตีจากรัสเซีย ทางการยูเครนเผยว่ากองกำลังทหารใกล้กรุงเคียฟถูกรัสเซียโจมตีจนมีทหารเสียชีวิตอย่างน้อย 70 นาย ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ นางมาคาโรวา เอกอัครราชทูตยูเครนประจำสหรัฐอเมริกา เดินทางไปรัฐสภาของสหรัฐเพื่อขอความช่วยเหลือและกล่าวหาการใช้อาวุธต้องห้ามของรัสเซีย
They used the vacuum bomb today, which is actually prohibited by Geneva Convention.
รัสเซียต้องสงสัยว่าใช้ระเบิดสุญญากาศ ซึ่งระเบิดนี้มีอนุภาคทำลายล้างสูง สามารถทำลายอวัยวะภายใน และเผาร่างกายมนุษย์ให้มอดไหม้ในชั่วพริบตา นอกจากนี้องค์การนิรโทษกรรมสากลยังชี้ว่า รัสเซียยังนำระเบิดพวง ซึ่งบรรจุด้วยระเบิดย่อยหลายร้อยลูก ยิงถล่มโรงเรียนอนุบาล ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ตัวแทนรัสเซียและยูเครนเข้าร่วมเจรจานานกว่า 5 ชั่วโมง แต่การเจรจาก็ไม่บรรลุผล ซึ่งการเจรจารอบ 2 จัดขึ้นในวันนี้ เมื่อวานนี้ประธานาธิบดียูเครนประกาศในรัฐสภายุโรปผ่านทางวิดีโอคอลว่าประชาชนยูเครนกำลังมุ่งมั่นต่อสู้ป้องกันประเทศ และเรียกร้องต่อสหภาพยุโรป
Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання.
คำปราศัยของประธานาธิบดียูเครนสร้างความประทับใจให้แก่สมาชิกรัฐสภายุโรป ตอนนี้ยุโรปพิจารณาประกาศให้รัสเซียเป็นรัฐอันธพาลและเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรรุนแรงขึ้น ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการปฏิรูปการทหารในไต้หวัน ปัจจุบันไต้หวันมีทหารทั้งหมดราว 251,000 นาย โดยเป็นทหารเกณฑ์ที่มาจากระบบรับสมัคร 169,200 นาย แต่เนื่องจากไต้หวันกำลังประสบปัญหาอัตราการเกิดต่ำ สภานิติบัญญัติไต้หวันประเมินว่าภายในปี 2039 อาจรับสมัครทหารได้เพียง 50,000 กว่านายเท่านั้น ดังนั้นสภานิติบัญญัติจึงแนะนำให้กลับมามีการรื้อฟื้นระบบการเกณฑ์ทหารอีกครั้ง
但当然你平心静气你去看一看，当初一起2年或3年的，现在募兵的都4年以上了，所以要以这个战力来看的话，孰强孰弱，这就分析出来。
ทางด้านหยางเนียนจูอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าการปฏิรูปทางการทหารนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน พร้อมสนับสนุนให้รื้อฟื้นระบบการเกณฑ์ทหารโดยให้มีกำหนดเวลาอย่างน้อย 1 ปีขึ้นไป
一年的话，我觉得我愿意啊，因为现在其实我还没有当过兵，可是我是不排斥当兵的，然后我也不排斥去受一些军事训练。
กระทรวงกลาโหมไต้หวันผลักดันแผนฝึกอบรมทหารกองหนุนใหม่ 14 วัน คาดว่าจะมีทหารกองหนุน 15,000 นายเข้ารับการฝึกอบรม นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมเตรียมจัดทำคู่มือในการหนีภัยเอาชีวิตรอดหากเกิดสงครามระหว่างจีนไต้หวันขึ้นอีกด้วย วันนี้ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินแห่งไต้หวันต้อนรับคณะทูตจากสหรัฐ พร้อมขอบคุณที่สหรัฐยังส่งคณะผู้แทนมาเยือนไต้หวัน แม้จะมีสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน ประชาคมประชาธิปไตยควรจะต้องมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น จากข่าวลือที่ว่าสหรัฐอาจทอดทิ้งไต้หวัน มูเลนอดีตประธานเสนาธิการร่วมแห่งสหรัฐยืนยันว่าสหรัฐจะยึดมั่นในคำมั่นสัญญาไม่ทอดทิ้งไต้หวันแน่นอน
I do hope by being here with you, we can reassure you and your people, as well as our allies and partners in the region, that the United States stands firm behind its commitments.
มูเลนยังแสดงจุดยืนของสหรัฐที่จะให้การสนับสนุนไต้หวัน โดยเน้นย้ำว่าการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันนั้น ไม่เพียงจะส่งผลดีต่อสหรัฐ แต่จะเป็นผลดีต่อทั่วโลกด้วย วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จากต่างประเทศ 47 รายในประเทศ 2 ราย
47 例包含了20 例的落地采检。
ทั้งหมดอยู่ในเขตนครเถาหยวน ซึ่งทั้ง2รายติดเชื้อจากคลัสเตอร์โรงเรียนอนุบาลมีดี้เจิ้งหวงชั่นผู้ว่านครเถาหยวนกล่าวว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดเป็นผู้ที่อยู่ในช่วงการกักตัว และตอนนี้ได้ตรวจคัดกรองแล้วกว่า 5,000 ราย พบผลเป็นลบทั้งหมด ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์โรงเรียนอนุบาลมีดี้รวมแล้ว 26 ราย จากทั้งหมด 4 โรงเรียน นักเรียน 16 คนตรวจพบผลเป็นบวก โรงเรียนอนุบาลมีดี้ โรงเรียนประถมและอนุบาลอีก 3 แห่งในเถาหยวนหยุดเรียนจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนี้